ฉันจะไปส่งคน เราไม่ได้พูดว่า I will send you วันนี้โรซี่จะมาสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆ ที่มีความหมายว่าไปรับและไปส่ง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเริ่มด้วยคำว่าไปรับ วันนี้โรซี่จะมาสอน 3 คำที่เราใช้กัน คำแรกคือ pick someone up เช่น pick you up, pick him up, pick her up, pick us up หรือ pick them up อย่างเช่น I'll pick you up from university. อีกรอบหนึ่ง I'll pick you up from university ประโยคนี้ก็แปลว่า ฉันจะไปรับคนที่มหาวิทยาลัย ต่อไปเรามีคำว่า collect collect คำนี้เราต้องออกเสียงให้ถูกต้อง นั่นก็คือ collect collect ไม่ใช่ correct ที่แปลว่าถูกต้อง แล้วคนส่วนใหญ่น่าจะรู้ว่าคำว่า collect แปลว่าสะสม แต่คนผู้ชมรู้ไหมว่าคำว่า collect ก็มีอีกความหมายหนึ่ง นั่นก็คือไปรับนั่นเองค่ะ อย่างเช่น I'll collect him from the party. อีกรอบหนึ่ง I'll collect him from the party. ซึ่งแปลว่าฉันจะไปรับเขาที่งานเลี้ยง ต่อไปเรามีวลีว่า I'll come and get you. I'll come and get you ที่แปลว่าไปรับนั่นเองค่ะ อย่างเช่น I'll come and get you from work. I'll come and get you from work. ฉันจะไปรับคนที่ทำงาน ต่อไปเราจะพูดถึงคำว่าไปส่งเหมือนโรซี่พูดตอนต้น เราไม่ได้พูดว่า I'll send you เพราะคำว่า send เราไม่ได้ใช้กับคน แต่เราต้องใช้กับของ อย่างเช่น send a letter, send a parcel, send a present, send a document. คำแรกคือ take. I'll take you. I'll take you to work. ฉันจะไปส่งคนที่ทำงาน ต่อไปเรามีวลีว่า give someone a lift. Give someone a lift. คนผู้ชมน่าจะรู้ว่าคำว่า lift ก็แปลว่า lift ขึ้นตึก แต่ในวลีนี้ มันก็แปลว่าไปส่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่น I'll give you a lift to the wedding. I'll give you a lift to the wedding ก็แปลว่าฉันจะไปส่งคนที่งานแต่งงาน ต่อไปเรามีคำว่า drive ที่แปลว่าขับรถ อย่างเช่น He'll drive me to the hospital. He'll drive me to the hotel. He'll drive me to the swimming pool. He'll drive me to the wedding. คำสุดท้ายคือ drop someone off.
Drop someone off อย่างเช่น My mom will drop him off at the gym. คนผู้ชมน่าจะสังเกตว่าในประโยคนี้เราต้องใช้ at drop someone off at แล้วตามด้วยสถานที่ ตัวอย่างเช่น I'll drop you off at school. I'll drop you off at school. ฉันจะไปส่งคุณที่โรงเรียน I'll drop you off at the cinema. ฉันจะไปส่งคุณที่โรงภาพยนตร์ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม โรซี่ขอทบทวนอีกรอบหนึ่งคำว่าไปรับ เรามีคำว่า pick someone up, collect someone, come and get someone. ส่วนคำว่าไปส่งเรามีคำว่า take someone, give someone a lift, drive someone, and finally drop someone off. วันนี้โรซี่อยากจะถามคุณผู้ชมว่า Did you learn a new word today? Did you learn a new word today? ตอบด้วย Yes, I did หรือ No, I didn't. พิมพ์คำตอบมาที่ใต้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like กด share และกดติดตามครูโรซี่ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย And if you're watching YouTube, then don't forget to subscribe and remember to turn on the notifications. สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.